ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เชยรัตน์สุขสวยนะครับเป็นครูแผนกเทคนิคพื้นฐาน นี่ครูจะมาสอนเกี่ยวเรื่องเครื่องเจาะแล้วก็ เครื่องเจาะเป็นเครื่องที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วๆไปนะครับหรือในโรงเรียนช่างอุตสาหกรรมจะต้องมีเครื่องเจาะเพื่อใช้ ในการใช้งานนะครับเป็นวิชาพื้นฐานเป็นเครื่องจักรพื้นฐานที่ใช้ ในการ ผลิตชิ้นส่วน นะครับเอา เครื่องเจาะเรามี ทั้งหมดอยู่3แบบก็คือเครื่องเจาะตั้ง โต๊ะ นะครับและเครื่องเจาะตั้งพื้นนะเดี๋ยวครูจะพูดไปก่อนนะเดี๋ยวรูปภาพต่างๆเดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเครื่องเจาะเรเดียสนะครับซึ่งเป็นเครื่องเจาะที่ขนาดใหญ่นะครับใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีใช้เครื่องจักรหนักๆนะครับ ชิ้นงานหนักใหญ่ๆ คุณจะมาดูจะสอนเกี่ยวเรื่องชิ้นส่วนของเครื่องเจาะนะครับเอาตั้งแต่ด้านแรกเลยนะครับด้านล่างนี่คือฐานเบสฐานนะครับเป็นตัวที่จะใช้สำหรับในการวางอยู่บนโต๊ะหรือวางอยู่กับพื้นถ้าเป็นเครื่องเจาะตั้งพื้นก็วางอยู่กับพื้นถ้าเป็นเครื่องเจาะตั้งโต๊ะก็วางอยู่บนโต๊ะอันนี้สมมติว่าเป็นโต๊ะนะครับ นะความแตกต่างระหว่างเครื่องเจาะตั้งโต๊ะกับเครื่องเจาะตั้งพื้นก็คือคอลัมน์นะตรงนี้คอลัมน์แต่ถ้าเป็นเครื่องเจาะตั้งโต๊ะมันจะสั้นมันจะยาวประมาณเท่านี้แหละ นะครับถ้าเป็นเครื่องเจาะตั้งพื้นคอลัมน์ก็จะยาวถึงพื้นเลยนะครับฐานก็จะติดอยู่กับพื้นนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นอกจากคอลัมน์แล้วจะมี table คือโต๊ะที่วางชิ้นงานในการเจาะนะครับ table ตัวนี้ นะครับจะใช้ สามารถขึ้นลงได้ปรับขึ้นปรับลงได้ โดยใช้การหมุนนะครับของ rack เฟืองนี้เรียกเฟือง rack นะ rack gear นะครับซึ่งจะมีเฟือง spur gear หรือเฟืองตรงอยู่ด้านในนะครับเพื่อทำการขบกันเพื่อยกขึ้นยกลง นะครับ เมื่อกี้นี้ที่นำไปแล้ว base ฐานคอลัมน์นี่คือคอลัมน์คือเสาเสาตัวนี้จะยึดระหว่าง ฐาน นะครับ table แล้วก็ชุดหัวเครื่องนะครับคือชุดหัวเครื่องก็จะมีด้วยมอเตอร์เป็นตัวส่งกำลังนะครับการส่งกำลังนะส่งมายัง ชุดสายพานอันนี้จะใช้ชุดสายพาน นะครับส่วนใหญ่แล้วเครื่องเจาะตั้งโต๊ะจะเป็นชุดสายพาน ถ้าส่วนใหญ่นะครับสายพานจะมีทั้ง พุเล่1พุเล่2พุเล่3พุเล่ก็ได้หรือมี1หรือ2ก็ได้อันนี้เรียก claw pulley นะครับ CRONE claw pulley นะครับเป็นเรียกพุเล่เถานะครับเหมือนกับปินโตนะครับซึ่งมันจะสลับ บนตัวเล็ก ตัวดีบนเล็กบนใหญ่นะครับบนเล็กล่างใหญ่บนใหญ่ล่างเล็กนะครับเป็นสลับแบบนี้เพื่อจะปรับความเร็วรอบให้เหมาะสมกับการใช้งานของดอกสว่านที่เจาะในรูชิ้นงานที่เราต้องการนะครับอันนี้ชุดนี้ที่หมุนหมุนนี่ที่ครูหมุนนี่ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่า spindle นะครับแกนหมุนนั่นเอง นะครับ แกนหมุนก็มีหน้าที่ หมุนพา ดอกสว่านลงมานะครับ เป็นตัวหมุนอย่างเดียวนะครับ เอาเพื่อจะหมุนเพื่อจะเอาดอกสว่านลงมาเพื่อเจาะชิ้นงานนะส่วนที่ผมจับที่ครูจับอันนี้นะครับเรียกว่า handle นะหรือมือหมุน นะครับภาษาไทยเรียกมือหมุน นะครับเป็น handle หมุนลงมาโยกลงมาเพื่อต้องการเจาะ ชิ้นงานให้ได้รูตามต้องการความลึกของรูตามต้องการ นะครับ ต่อมาอุปกรณ์ที่ใช้ในการใช้ร่วมกับ ชุดนี้นะชุด spindle ตัวนี้นะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆนะฮะให้สังเกตดูจากนี่เลย นะดูจากพุเล่เลยนะถ้าเป็นพุเล่ชุดนี้3ชุดแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าสามารถปรับความรอบได้ หลาย step มาก นะครับซึ่งต่างกับพุเล่สองตัวคือตัวตามกับตัวขับ ถ้ามี2ตัวตัวตามตัวขับเนี่ยมันจะมีมากกว่า4 step ความเร็วนะแต่นี่สามารถปรับความเร็วได้เยอะนะครับมากกว่า4 step นะครับขึ้นอยู่กับจำนวนชั้นนะ1 2 3 4 4ชั้นก็4 step นะครับหรือ4ความเร็วรอบอันนี้สามารถปรับได้มากกว่า4นะครับนั้นมัน จะส่งมาถึงชุดแกนนี้ชุด spindle ตัวนี้ นะครับที่ผมจะให้ดูนั่นก็คือ ชุดร่องนี้ นะครับถามว่า บางตัวไม่มีนะครับ นะบางตัวไม่มีแต่ตัวนี้มีนะครับเพราะว่าอันนี้สามารถใช้ความเร็วรอบกับดอกสว่านขนาดใหญ่ๆได้นะครับโดยการใช้ drill bit นะใส่เข้าไปในนี้ นะครับแล้วใช้ค้อนตอกนะฮะ การทำงานต้องมีคน มีเพื่อนร่วมงานด้วยนะเพราะว่าจับคนหนึ่งถ้าตอกปั๊บลงไปเนี่ยตรงนี้มันจะหล่นลงมากระแทกทำให้ชิ้นส่วนของเครื่องเจาะเสียหายได้ นะครับก็คือวิธีการก็คือเราตอก นะเราตอกเอาตรงนี้ใช้ค้อนตอกลงไป ไอ้แกนหัวจับตรงนี้ นะมันก็จะหล่นเอาเมื่อกี้ผม ลืมบอกไปฮะตัวนี้คือหัวจับนะครับ chuck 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 แปลว่าหัวจับดอกสว่านนะครับ ตัวนี้มันจะตกลงมา ดูสองตัวนี้ นะ อันนี้ มันมีความเรียว อันนี้ก็มีความเรียวนะเรียวเครื่องเจาะเป็นเรียวมอส taper นะครับอัตราส่วน5 ส่วน 8 นิ้ว นะ สองตัวขนาดเดียวกันนะครับซึ่งเหมือนกันคือตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันนะครับขนาดเดียวกันนะครับ taper เหมือนกันข้างในเป็น taper เหมือนกันโดยใช้กั่นตรงนี้เป็นตัวยึด นะใช้กั่นตรงนี้เป็นตัวยึดเข้าไปข้างในนะในร่องนี้มันจะทำหน้าที่เป็นตัวบิด นะบิดดอกสว่านนะบิดหรือบิดหัวจับให้มันหมุนนะตามความเร็วของมอเตอร์ได้นะครับเพราะนั้น ตรงนี้กั่นสำคัญนะครับเพราะนั้น ดอกสว่านตัวนี้เครื่องเจาะตัวนี้สามารถใช้ดอกสว่านขนาดใหญ่ได้นะครับ มากกว่า หัวจับซึ่งสามารถรับจับดอกสว่านได้จะมากตัวนี้จะมากก็ได้แค่ครึ่งนิ้วนะหรือ13มิลเท่านั้นนะครับแต่เราสามารถ เครื่องเจาะคันนี้สามารถเจาะมากกว่า13มิลได้นะครับโดยถอด ชุดหัวจับออกแล้วก็ใส่ดอกสว่านนี้ไปนะครับเข้าไปนะครับ ข้อสำคัญก็คือ หัว ก้านเรียวตรงนี้ มันต้องตรงกันนะครับอันนี้เป็นเรียวมอสนะครับอันนี้ประมาณ number 2มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ครับมันจะใช้ได้กันทั้ง ดอกสว่านนี้จะใช้ได้กับเครื่องกลึงก็ได้เครื่องเจาะก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะอเนกประสงค์ค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะครับแต่มันมีข้อเสียอย่างที่ว่าถ้าเราใช้ ดอกสว่านขนาดใหญ่ เราจะต้องปรับไฟรอบให้ช้าลงมากที่สุดยิ่งดอกสว่านยิ่งใหญ่ ไฟรอบยิ่งช้าลง นะครับต่างกับดอกสว่านยิ่งเล็กยิ่งเล็กมากเท่าไหร่ นะไฟรอบจะต้องยิ่งเร็วขึ้นนะเพื่อให้การกินของคมสว่าน คมปลายดอกสว่านสามารถกินชิ้นงานได้ทันกับแรงเรากดนะครับแรงกดของเรานะครับ เด็กบางคนยัง เป็นมือใหม่อยู่ยังไม่เคยคุ้นเคยกับการใช้เครื่องเจาะ นะจับได้ก็เปิดเลยใส่เลยวินะหมุนลงไปเลยกดลงไปเลยนะครับโดยไม่ดูว่าดอกสว่านที่เราใช้นั้น ขนาดไหน นะครับเราควรปรับไฟรอบให้ได้ ตามความโตของดอกสว่าน นะ นอกจากนี้แล้ว การดูแลรักษานะครับเอาทุกดี ข้ามนิดนึงนะครับเอาดูอุปกรณ์ร่วมนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ได้ในการร่วมในการจับเจาะคือตรงนี้คือปากกาเรียกปากกาจับเจาะ นะซึ่งต่างกับปากกาจับชิ้นงาน นะครับต่างกับปากกาจับชิ้นงานเพราะว่าตัวนี้มันจะวางอยู่บน table ได้นะครับอยู่ในแนวระนาบเลยนะครับถ้าเป็นปากกาจับชิ้นงานไม่สามารถจะวางแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นเรียกว่าตัวนี้เรียกปากกาจับเจาะนะครับจะใช้ในการจับชิ้นงานนะเพื่อการเจาะนะครับถ้าเป็นชิ้นงานใหญ่ๆหรือดอกสว่านใหญ่ๆ ต้องใช้ C clamp ยึดนะฮะใช้ C clamp หา C clamp มายึดเคเบิลไว้ หรือมันจะมีร่องสล็อตตัวนี้อยู่นะ ตัวนี้เรียกร่องสล็อตนะครับบนเคเบิลจะมีทุกตัว นะครับร่องสล็อตตัวนี้จะมีตัวยึดนะถ้าสังเกตดู ตรงปากกาจะมีร่องอยู่นะครับเพื่อให้ใส่น็อตตัวนี้ได้ใส่สกรูร้อย นะได้ยึดมาใช้ T-slot ใส่เข้าไปแล้วใช้ตัวโบะ นะหมุนเข้าไปนัดหมุนล็อกเข้าไปสองฝั่งให้แน่นนะครับแล้วเราก็ทำการโยกได้ฮะนะมายกซ้ายขวาได้ขึ้นลงได้ถ้าไม่แน่นก็หมุนขึ้นไป นะครับเพื่อสะดวกในการใช้งาน นะครับในกรณีที่งานยาวๆแล้วก็ หมุนลงไป นะครับถ้ายาวจัดเลยนะครับ เขาก็ใช้ด้านล่างนี่ฮะ ยึดจะยึดแท่นด้านล่างนะครับขอบคุณครับ